สำหรับกลุ่มที่3นะคะหนู จะทำเป็น GPS
พูดเลยพูดเลย
ทำเป็น
พูดดัง
GPS สำหรับคนตาบอดนะคะ
น่าสงสัยเพื่อ ทำอะไรนะ
GPS สำหรับบอกทางสำหรับคนตาบอดค่ะ
บอกทางสำหรับคนตาบอด เก่งมากเก่งมาก
เราจะมีติดเซ็นเซอร์ไว้ที่ปลายไม้เท้านะคะเพราะว่าคนตาบอดส่วนมากจะใช้ไม้เท้าในการนำทางนะคะเปลี่ยนจากการใช้สุนัขนำทางเป็นใช้ไม้เท้าที่ ใช้ไม้เท้าที่ติด เซ็นเซอร์นะคะแล้วก็มี GPS บอกทิศทางนะคะแล้วก็
GPS อยู่ตรงไหน GPS อยู่ตรงไหน
ที่ไม้เท้าค่ะ
เซ็นเซอร์อยู่ที่ไม้เท้า GPS อยู่ที่ไม้เท้า
ไม้เท้าค่ะ ค่ะ
แล้วถ้าไม้เท้าหายทำไง
ซื้อใหม่ค่ะ
ติดเซ็นเซอร์อีกตัวนึงไว้ที่หัว กดปี๊ดปี๊ดรู้เลยอยู่นั้นใช่ไหม
แล้วก็จะมีต่อเป็นเหมือนหูฟังค่ะเหมือนบลูทูธอย่างเงี้ยอาจารย์
โอ้
จะบอก
แล้วถ้าบลูทูธหายทำไง
ซื้อใหม่ค่ะ
ซื้อใหม่ อ๋อ
ต่อบลูทูธแล้วก็จะบอกทิศทางเช่นแบบว่าจะเดินไปเข้าห้องน้ำอีก500เมตรเนี้ยค่ะถ้าเจอมีสิ่งกีดขวางอยู่ข้างหน้าก็จะมีเซ็นเซอร์ที่ไม้เท้าบอกว่าข้างหน้าอีก500เมตรมี สิ่งกีดขวางอยู่นะคะคุณควรเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะบอกตรงมาที่บลูทูธที่ติดไว้ที่หูอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ก็จะช่วยให้คนตาบอดสามารถเดินทางได้สะดวกลดการเกิดอุบัติเหตุของคนตาบอดเนี่ยค่ะ
สงสัยเหมือนก็สงสัย